สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มี Toyota LN51 ครับมาชี้เป้ากันนะครับคันนี้รายละเอียดเป็น4ขอแท้นะครับรถทำมาแล้วครับเครื่องยนต์ก็เป็นตัว 2L เดิมๆครับ เกียร์เข้านุ่มๆครับสีสวยครับสภาพนี่ 90% ได้นะครับเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้แบบนี้นะครับช่วงล่างนุ่มๆครับคอมแอร์นี่ทำมาใหม่ครับพวงมาลัย power นะแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธใหม่ครับล้อระฆังคว่ำนะครับนะยางก็เป็นยางปีใหม่ครับ body ยังสวยๆครับ นี่ไฟหน้าใหม่ไฟท้ายใหม่ครับ แล้วก็กันชนหน้านี่แต่งนะครับ ขอบยางกันชนแต่งมาสวยเลยทีเดียวครับโดยรวมนี่สภาพค่อนข้างจะหล่อเลยทีเดียวครับเจ้าของนี่เปิดราคาไปที่ 169,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวบางบอน 3 ครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับแนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ